สวัสดีครับผมเซลล์เบนโตโยต้าชัยภูมิสำนักงานใหญ่บายพาสนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมสต็อกรถ บางส่วนนะครับผมย้ำว่าบางส่วนนะครับที่เรามีรถในสต็อกพร้อมส่งมอบนะครับผมก็จะเป็นกระบะเลยนะครับผมกระบะ ก็มีทั้งแคปแล้วก็4ประตูมีทั้งตัวยกสูง Prerunner ด้วยนะครับผม ลูกค้าที่สนใจเกรดรุ่นไหนสีอะไรก็สอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับเชิญครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคป ยกสูง Prerunner นะครับจะเป็นตัว เริ่มต้นนะครับผม สีเทาดำ นะครับผม ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคปเตี้ยนะครับผมแคปเตี้ย Z Edition นะครับผม ตัวเกรดรุ่น Entry นะครับผม ตัวนี้ค่างวด 7,000 มีให้เลือกหลายเกรดรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เกรดรุ่น Mid นะครับผม แคปยกสูงเกรดรุ่น Mid นะครับถ้าเกรดรุ่น Mid ก็เราจะมี เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนาะส่วนตัวนี้ที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่จะเป็นเกรดรุ่น Entry นะครับจะไม่มี เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ภายในจะเป็นเบาะ ผ้ากำมะหยี่นะครับภายในเนาะแล้วก็เป็น เบาะ ผ้ากำมะหยี่ เบาะธรรมดานะครับผมไม่ใช่เบาะหนังเนาะถ้าส่วนเบาะหนัง จะเป็นเกรดรุ่น Mid นะครับผมตัวนี้เลยเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังมีกล้องหลังให้มีเซ็นเซอร์ให้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แคป เตี้ยเกรดรุ่นเริ่มต้นสีดำนะครับ มีให้เลือกหลายสีหลายเกรดรุ่นเลย กระบะเราเยอะมากนะครับลูกค้าที่สนใจเกรดรุ่นไหน สีอะไร มาเลือกมาชมเราได้เลยนะครับผมมีให้เลือก เยอะเลยนะครับผมส่วนฝั่งนู้น ก็มีให้นะครับ นี่ก็เป็น4ประตู ทั้ง Prerunner แล้วก็ Z Edition นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดรุ่นเริ่มต้นเกรดรุ่น Entry นะครับสำหรับ Prerunner ตัวยกสูง ดอกเบี้ยศูนย์ฟรีดาว นะครับ มีให้เลือกหลายสีเลย สนใจเกรดรุ่นไหนสีอะไร สอบถามเราเข้ามาได้เลยครับส่วนตัวนี้จะเป็น เกรดรุ่นรองท็อปนะครับก็คือเกรดรุ่น Mid นะครับ4ประตูตัวยกสูง ก็จะเป็นล้อแม็ก สี two-tone แล้วนะครับผมสังเกตง่ายๆ นะครับผม ส่วนตัวเริ่มต้น เปรียบเทียบกันเลยนะครับเปรียบเทียบกันเลยนะครับเกรดรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นแม็กสีดำ นะครับผมสีดำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี two-tone เกรดรุ่น Mid นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับผมเกรดรุ่น Mid เนาะ เบาะปรับไฟฟ้า เบาะหนัง มีกล้อง หลังให้นะครับผม สำหรับตัวรองท็อปหรือ เกรดรุ่น Mid นะครับ ลูกค้าที่สนใจเกรดรุ่นไหนก็ สอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับผม สอบถามรายละเอียดสอบถามเงื่อนไขมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ เกรดรุ่นเริ่มต้นนะครับ 4 ประตู Prerunner ตัวยกสูง Z Edition ตัว 4 ประตู ตัวเตี้ยนะครับ มาตัวนี้จะเป็นเกรดรุ่นรองท็อปเกรดรุ่น Mid นะครับ 4 ประตู มีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน ฟืบ กระบะเรามีเยอะครับ สนใจรุ่นไหนเกรดรุ่นอะไร สอบถาม inbox เข้ามาได้เลย เกรดรุ่น Mid ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็ ตัวรองท็อปมีกล้องถอยให้ นะครับผม พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เยอะครับรถเรา มาตรงนี้ จะเป็นตอนเดียว 2.8 4x4 นะครับ ตัวนี้ราคา 700,000 นะครับผม ขับเคลื่อน 4 ล้อ สีเทาดำนะครับ ลูกค้าที่ จะใช้งานเกษตรกรหรือว่าเข้าไร่เข้าสวน ใส่ roll bar หรือว่าใส่ล้อแม็ก ก็สอบถามเราเข้ามาได้เลยครับผม จัดให้แบบหล่อๆในวันส่งมอบรถใหม่ได้เลยนะครับ 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตอนเดียว ลุยๆตัวนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ นี่จะย้อนแสงนิดนึงนะครับเกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ ลุยๆเท่ๆต้องตัวนี้เลยครับผม ใส่ roll bar ใส่ล้อแม็ก เปลี่ยนยางแบบออฟโรดสักหน่อยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดครับตัวนี้ถ้าแต่งแบบจัดเต็มจัดหนักเนาะ โตโยต้าชัยภูมิ ยินดีให้บริการครับผม ดอกเบี้ยพิเศษ ส่วนลดของแถมแบบจุกๆครับ มีให้เลือกหลายเกรดรุ่นหลายสีครับ โตโยต้าชัยภูมิสำนักงานใหญ่ เซลเบน นะครับผม ลูกค้าจะส่งแบบรายเดือนหรือว่า 3 เดือน ชำระงวดทีนึง 6 เดือนชำระงวดทีนึงหรือว่าชำระงวดแบบรายปีก็ได้นะครับผม แบบเกษตรกรก็ชำระเป็นรายปีก็ได้นะครับ ชอบแบบไหนแล้วก็ ทักเข้ามาได้เลยยินดีให้บริการครับเสนอเงื่อนไข ให้ แบบจุกๆเลยครับผมแบบไม่มีกั๊กแน่นอนครับ โซนกระบะครับเก๋งเราก็มีนะครับ หากลูกค้าต้องการชมรถใหม่ ก็ สอบถามเราเข้ามาได้เลยนะครับผม เรามีรถให้ชมที่โชว์รูมนะครับโตโยต้าชัยภูมิสำนักงานใหญ่บายพาส ยินดีให้บริการครับเซลเบนครับผม ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่พาชมรถใหม่ในสต็อกไปบางส่วนนะครับผมอย่าว่าบางส่วนนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถใหม่ อยากทราบเสนอเงื่อนไขดีๆก็อย่าลืมทักเราเข้ามาในเพจได้นะครับผมหรือว่า กดลิงก์ที่หน้าเพจหรือเบอร์โทรผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับลูกค้าที่สนใจรถใหม่ก็ แอดไลน์เราเข้ามาได้เลยหรือว่าทักเพจ เรามาได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการครับโตโยต้าชัยภูมิสำนักงานใหญ่เซลเบนขอบคุณครับผม